ในสวนทิวลิปนอกจากจะเป็นทิวลิปตามบริเวณสนามหรือบริเวณสวนที่กว้างใหญ่แล้วนะในนี้ยังมีสวนทิวลิปที่เขาจัดเพาะขึ้นเฉพาะซึ่งเราคล้ายๆกับสวนกล้วยไม้หรือเป็นเรือน โชว์อะไรทำนองนี้ คณะเราก็เข้าไปชมในสถานที่ตรงนี้คือที่เรียกว่าโบจิกตรงนี้เป็นเรือนเพาะชำกล้วยไม้ แสดงกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆ อย่างสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้ครบถ้วนหมดนะถ้าเราจะชม ไม่ต้องไปเดินชมข้างนอกก็ได้อันนี้เป็นห้องแอร์เย็นสบายเข้าไปชมมีดอกไม้สวยๆให้เราถ่ายรูป ตรงนี้เป็นเรือนกล้วยไม้ ส่วนเรือนทิวลิปจะอยู่อีกจุดหนึ่งนะก็จะมีไว้ให้เราชมอยู่สองส่วนนอกจากในบริเวณสวนหรือสนาม อีกจุดหนึ่งที่สวนทิวลิปที่นักท่องเที่ยวสนใจบริเวณนี้ก็คือบริเวณลานกังหันลม ซึ่งสร้างขึ้นมาเป็นกังหันขนาดใหญ่ นักท่องเที่ยวก็ไปชมเยอะถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของ สวนทิวลิปแห่งนี้ บริเวณนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ลานหรือทุ่งคล้ายๆทุ่งนา สุดหูสุดตาเช่นเดียวกันปกติบริเวณนี้เขาจะปลูกทิวลิปเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวเป็นแปลงเหมือนกับสีธงชาติ สุดหูสุดตายาวเหยียดแต่ช่วงเราไปนั้นทิวลิปกำลังปลูกยังไม่เกิดให้เห็นสีสัน จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราค่อนข้างจะผิดหวังหวังว่าจะได้มาชมสีสันอย่างเต็มตาก็ได้ชมแค่กังหันลมกับร่องน้ำเล็กๆน้อยๆ และบริเวณลานด้านหน้ากังหันลมก็เขาจะจัดทำเป็นที่นั่ง
กลางสนามนี่แหละพวกเราได้มานั่งแล้ว
พักผ่อนของนักท่องเที่ยวแต่เป็นเก้าอี้ที่แปลกๆเอาฟางมามัดเป็นท่อนสี่เหลี่ยม
เป็นเก้าอี้ ก็มีชาวพื้นเมืองนักท่องเที่ยวมานั่งเป็นแถวอาบแดดกันอยู่
เอาเหมือนกับลังไม้มาวางนะที่จริงถ้าไม่มองไม่สังเกตก็นึกว่าเป็นกองฟาง
สวยงาม
ที่จริงสิ่งเหล่านี้คือเก้าอี้กลางสนามเป็นการดีไซน์ออกแบบที่แปลกไปอีกแบบหนึ่ง จากนั้นคณะพวกเราก็เข้ามาชมในเรือนทิวลิป ซึ่งเมื่อกี้เป็นเรือนกล้วยไม้ ตอนนี้ก็มาชมทิวลิปชนิดต่างๆที่บานสะพรั่งงดงามตามที่เราอยากถ่ายรูป ก็จ่อเอาจ้องเอาถ่ายเอารูปไหนก็ได้นะ แต่มันไม่เป็นธรรมชาติคือไม่ได้อยู่บนพื้นดิน ได้เวลาตามนัดหมาย พวกเราก็มาสู่จุดนัดพบ ณสวนทิวลิปแห่งนี้คณะเราก็ได้มีวีรกรรมเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
มาไป จากชม ดอกทิวลิปเสร็จแล้ว
สมาชิกเรามีกล้องถ่ายรูปหายไปโดยไม่รู้สาเหตุ
ข้างนอกนั้นก็เป็นลานจอดรถเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
ท่านก็บอกว่ากล้องไม่เสียดายหรอกนะ
ทั้งรถบัสรถเข็น
เพราะว่ามีกี่ตังค์แต่เสียดายรูปที่ถ่ายมาสิบกว่าวันนั่นเอง
โอเค
เสร็จแล้วก็เดินทางไปสู่อัมสเตอร์ดัม ซึ่งจากนี่เข้าไปก็ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร